อ่าสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปจับกบกันครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวสกายจะไปจับกบนะ วันนี้เด็กจะไปจับกบกันนะครับ
ครับ ไปตอนมืดๆเลยครับ
ครับ
ไปตอนมืดๆเลยครับ แล้วก็ทำทรายใช่ไหมใช่ไหม
เจอแล้วครับ
อึ๊บ
นี่ เขียดตะปาดเนี่ยอึ๊บ
เร็วเรียง
ได้แล้วหนึ่งตัวครับ
ว้าวเจอแล้วใส่ได้เลยพ่อใส่ได้เลย
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค เจออีกแล้วอืม
ใส่เลยพ่อ
นี่ได้เป็นหนึ่งสองตัวแล้วครับ
มาแล้วนะครับใส่เลยพ่อ
อ่ารอแป๊บหนึ่ง
ใส่นะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งเมื่อคืนนี้ไปไต่เขียด หลังฝนตกตอนเย็น ก็เลยเมื่อคืนนี้ไปไต่ ไปไต่เขียด ไปไต่อึ่งแต่ว่าอึ่งบ่ได้ ได้อึ่งสองตัวแล้วก็มีลูกทีมอยู่คนหนึ่งนอนยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ สงสัยไปไต่เขียดดึกเมื่อคืนนี้นี่นอนยังบ่ทันตื่นอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานเรานี่ มีแต่เขียด อันนี้เขาเรียกอันนั้นเขียดอะไรเขียดขาคำบ้านผมจะเรียกเขียดขาคำเขียดนั่นก็ได้พอได้แกงพอได้ป่นอยู่เด้ครับ ได้อึ่งตัวสองตัวอันนี้แต่ว่าตัวน้อยนะโอ้ยอืมแล้วก็อึ่งนี่น่าจะเป็นอึ่งลาย เห็นบ่ครับ ถือว่าพอได้กินอยู่เด้ครับ เมื่อคืน กบเอาบ่ทันมัน เดี๋ยวเมื่อเราจะทำกับข้าว เดี๋ยวเราจะ ทำแกงเรากำลังก่อก่อไฟ แต่ว่ามื้อมื้อนี้ก็พอดีรถ กับข้าวผ่าน ผ่านนา นาสวนนารีสอร์ทครับ ตรงนั้นแหละพอดีออกไปซื้อของมาก็มี ข้าวโพดที่ เอ้ยอันนี้สกายชอบกินมากข้าวโพดแล้วก็มี บักหุ่ง เดี๋ยวมาตำกินกับเอยอดกระถินแล้วก็มี ผักอีตู มีข่าตะไคร้แล้วก็มีแตงโมเอาไว้ให้ลูกชาย เดี๋ยวตื่นนอนนะชอบกินมากเลยพวกผลไม้ เดี๋ยวก็จะมาทำ อ่า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อ้าวกำลังจะกันนี่เลยครับ
อร่อยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อ่า วันนี้เราก็จะมาไอ ออมเขียดหรือว่าแกงเขียดครับ
กบเขียดที่ไหน กบเขียดที่ไหน
เขียด ไปไต่เมื่อคืนนี่ กายกินเขียดไหม
กินเขียดอยากกิน
กิน กินไหมลูก กินไหมครับ
กินครับ
กินอ่ะ สกายก็เพิ่งจะได้กิน ลองกินเขียดครั้งแรกในชีวิตนั่นนี่นะกายยังไม่เคยกินสัก
ไป
ครั้งหนึ่งไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เอาไป ไปพ่อ เออ ชอบมั้ย
อันนี้ก็ เอาให้เด็กก่อน เด็กบอกกินเผ็ด ครั้งแรกไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า อ่ะลองดู กินกินแน่ใจว่ากินนะ
ครับ เจ๊ใจดี ใจดี ไม่เกลียดที่ไหน จะได้ซื้อหอยที่เสื้อที่ไหนดี ก็ได้ซื้อหอยอ่ะ
กายก็ยังไม่เคยกินเขียดกินกบกิน เขียดนี่
หวยแบบ เราหวยแบบเราหวยมาถูก เอาร้อน
พอแล้ว แค่นี้พอแล้วเด็ก
ปิ้ง ซอยป้า กินโคลาสตรอเบอรี่
เครื่องแกงเขาก็จะมี
โคลาสตรอเบอรี่ป้า
อ่ะ นี่ครับตำข้าวเบื่อ
งาม
ผมจะชอบแบบไอ้อันนั้นหน่อย เห็นบ่
เขา
ชอบใส่ ข้าวสารหรือว่า มาข้าวก่อนแต่ให้มันเข้มข้นแล้วก็มียานาง ยาใบยานางเยอะ เยอะมากแถวนี้ก็เลยเอามาใส่ ผักเขาก็มีผักเก็บเอาแถวนี้แหละ อันนี้ใบตำลึงผักตำลึง อันนี้ซื้อใน
สวัสดีครั บ
ซื้อในรถกับข้าว
สวัสดีครับ
เด็กนี่ก็ยังไม่ได้กินข้าว กินไอติมแล้ว
ไอเกติมครับ
อร่อยไหม
อะไรครับ
อันเดี๋ยวมาแกงเขียดกันหิวข้าวแล้ว เอารสชาติเข้มข้นนิดหนึ่ง น้ำใสเกินไปก็ บ่ค่อยอยาก ส่วนมากผมทำกับข้าวผมจะชอบใส่แบบนี่แหละเข้มข้นน้ำข้าวเบื่อ มีถ้ามียานางก็ส่วนมากก็จะใส่ยานางคล้ายๆกับแกงหน่อไม้ ใส่ชูรสหน่อย ขาดบ่ได้เลยชูรส บ่หลายปานใดดอกประมาณนี้แหละ โอ้โหแป๊บเดียว ใส่น้ำปลาแดกสักนิดหนึ่ง ไม่นิดแล้วช้อนหนึ่ง เข้มข้นหน่อย ไม่ได้ ดูได้เด็กไม่อยากกินข้าว เดี๋ยวก็ปวดท้องนะลูก ที่เหลือก็ใส่ผัก เดี๋ยวค่อยถ้าน้ำมันข้นเกินไปก็เดี๋ยวค่อยเติมน้ำอีกทีหนึ่งใส่ผักก่อน ลมมันก็แห้งไฟมันก็ขึ้น อันนี้เป็นไฟตู่อะครับ ไฟตู่กับมันมันอ่อนนะนี่นะแต่ว่าบ่ได้เด็ดอันนั้นใส่แบบมันมันอ่อนตรงไหนก็เด็ดตรงนั้นเลย ใส่เป็นง่าเป็นง่าไปเลย โอ้ยน่าจะเข้มข้น มากๆเลยเลย เข้มข้นเกินไป <laughs> เข้มข้นเข้มข้นมากไปกัน บ่มีน้ำส้ม
อย่าบ้าไฟอย่าบ้า
แซ่บครับ โอ้โหว่ากี่ปีแล้วบ่ได้กินเขียด หลายปีแล้วมั้ง
นาที
มาเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวนำกันก็ บ่รู้สิได้ถ่ายให้เบิ่งหรือบ่เลยบางทีอาจจะได้ถ่ายนิดนึง
ไม่ชอบมาใส่หน้าอย่าเพาะ
เวลากินข้าววุ่นวายกันมาก คนหนึ่งก็บ่อยากกินข้าวอีกคนหนึ่งก็อยากให้กินข้าว